สวัสดีค่ะ หลายคนถามเบลมานะคะว่าเซรั่มหน้าเด็กคืออะไร ใช่สเต็มเซลล์หรือเปล่า แล้วสเต็มเซลล์นี้สกัดมาจากอะไรนะคะ ตัวเซรั่มหน้าเด็กนี้นะคะ ได้นวัตกรรมที่มาจากศูนย์วิจัยสเต็มเซลล์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ที่ชื่อว่า stri ซึ่งเขาวิจัยเกี่ยวกับสเต็มเซลล์ต้นกำเนิดมนุษย์นะคะ หรือเอาง่ายๆก็คือสเต็มเซลล์ที่มาจากรกมนุษย์นั่นแหละนะคะ แล้วเรานะคะก็ไปคุยกับทางเกาหลีค่ะ เพื่อที่จะนำเข้ามาในไทย ทางเกาหลีก็เลยได้ทำการผ่านกระบวนการนวัตกรรมต่างๆ มากมาย จนกลายเป็นสารสกัดที่ชื่อว่า oligopeptide ค่ะ ซึ่ง oligopeptide นะคะ ก็คือให้ผลเทียบเท่ากับการใช้สเต็มเซลล์โดยตรงเลยนะคะ มันก็เลยทำให้ทุกคนที่ใช้เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ สิ่งแรกที่จะรู้สึกเลยนะคะ คือรูขุมขนกระชับ ผิวอิ่มน้ำนะคะ หน้าเด้งฟู ริ้วรอยบางๆเนี่ยเริ่มจางลง แต่สำหรับคนที่เป็นริ้วรอยร่องลึก สิวฝ้ากระนะคะ สักประมาณ 7-14 วันก็จะเริ่มดีขึ้นค่ะ ซึ่งมันจะบรรจุอยู่ในหลอดแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครซื้อหลอดใหม่มันจะถูกแพ็คมาแบบนี้นะคะ ถูกซีลมาอย่างดีแบบนี้นะคะ อันนี้คือหลอดที่เบลใช้เอง แล้วความรู้สึก feel เวลาที่ใช้นะคะ จะไม่ได้เหมือนเซรั่มสูตรน้ำทั่วไป เพราะความเข้มข้นของมันนะคะ ชื่อว่าเซรั่มก็จริง แต่เข้มข้นเทียบเท่ากับการใช้ครีมเลยนะคะ เวลาเรากดออกมานะคะ feel texture แรกที่เรารู้สึกนะคะ มันจะเป็นความรู้สึกที่เป็นเหมือนเนื้อเจล เห็นไหมว่ามันจะไม่ได้หยดไหลนะคะ มันจะเหมือนเนื้อเจล แต่พอเราปาดปุ๊บนะคะ มันจะกลายเป็นเนื้อน้ำค่ะ พอเราปาดปุ๊บมันจะกลายเป็นเนื้อน้ำ แล้วพอเราทาทั่วหน้าปาดอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันจะซึมลงบนหน้าหมดเลย จนมันกลายเป็นแห้งหายไปเลย ซึมลงหน้าไปหมดเลย แต่ก็ไม่ใช่แห้งตึงนะ มันจะยังรู้สึกว่าผิวอิ่มน้ำ เด้งอยู่ยังฉ่ำอยู่ แต่ไม่มีความรู้สึกหนักหน้าเลยนะต้องลองแล้วทุกคนจะชอบนะคะ ตั้งแต่ขายมา 100%ทุกคนเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกหมดแล้วกลับมาซื้อซ้ำหมดเลย